คุณผู้ชมครับ มีรายงานล่าสุดว่ายูเครนยังคงเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย โดยมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน เริ่มจากเมืองไบรอันส์พบว่าเกิดการระเบิดที่สถานีปั๊มก๊าซยุคสงครามเย็น ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการส่งก๊าซไปยังยุโรป โดยเฉพาะฮังการีและสโลวาเกีย ท่อส่งนี้มีกำลังการผลิตถึง 10 ล้านตันต่อปี และนี่ถือเป็นครั้งที่ 4 ของเดือนนี้แล้วที่โครงสร้างก๊าซรัสเซียถูกโจมตี การโจมตีต่อเนื่องเช่นนี้สร้างความเสียหายอย่างหนัก ทั้งค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุง การส่งล่าช้า และความน่าเชื่อถือด้านพลังงานที่ลดลงอย่างชัดเจน ถัดมาในภูมิภาคออยอยูเครนใช้โดรนกามิกาเซ่โจมตีคลังเก็บอาวุธของรัสเซีย ซึ่งเก็บโดรนแบบชาเฮดของอิหร่านเอาไว้จำนวนมาก ผลปรากฏว่ามีโดรนกว่า 200 ลำถูกทำลายภายในคืนเดียว นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่เพราะแม้โดรนชาเฮดจะมีราคาถูกแต่กลับมีพลังทำลายล้างสูง การทำลายได้จำนวนมากเช่นนี้ช่วยลดแรงกดดันต่อประชาชนยูเครนลงอย่างมาก ในอีกด้านที่ตเวียมีการก่อวินาศกรรมครั้งใหญ่ กลุ่มปฏิบัติการลับของยูเครนได้วางระเบิดใส่ตู้บรรทุกน้ำมัน ส่งผลให้เกิดการระเบิดต่อเนื่องจนรางรถไฟบิดเบี้ยวไม่สามารถใช้งานได้ ปฏิบัติการนี้สะท้อนถึงความเสี่ยงสูง เนื่องจากต้องลุยเข้าไปลึกในดินแดนศัตรู คาดว่ามีเครือข่ายต่อต้านภายในรัสเซียช่วยสนับสนุน ซึ่งหากนับรวมแล้วปฏิบัติการก่อวินาศกรรมลักษณะนี้เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งในเดือนเดียว ทั้งนี้การโจมตีต่อเนื่องต่อโครงสร้างด้านพลังงานทั้งโรงกลั่น ท่อส่ง และคลังเก็บเชื้อเพลิงกำลังส่งผลให้หลายภูมิภาคของรัสเซียเผชิญปัญหาขาดแคลนน้ำมันเบนซินชนิด A92 และ A95 บางพื้นที่ถึงขั้นเกิดตลาดมืดขายน้ำมันทำให้ประชาชนเริ่มไม่พอใจต่อภาวะขาดแคลน สรุป ยูเครนใช้กลยุทธ์กดดันรัสเซียผ่านการโจมตีโครงสร้างด้านพลังงานอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายไม่ใช่แค่หยุดการส่งออก แต่คือการตัดเส้นเงินกองใหญ่ที่รัสเซียใช้ทำสงครามในยูเครน การต่อสู้ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ในสนามรบ แต่ยังเป็นสงครามพลังงานที่ยูเครนต้องการลดศักยภาพในการทำสงครามของรัสเซียในทุกด้านให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ทีนี้เราไปดูสถานการณ์การต่อสู้บนแนวรบหลักกันบ้างครับ เริ่มจากภาคเหนือ ยูเครนใช้ปืนใหญ่สนามยิงถล่มตำแหน่งตั้งรับของรัสเซีย บริเวณใกล้ชายแดนเบลกรอด นับเป็นการใช้อาวุธระยะไกลเพื่อกดดันและทำลายกำลังรบของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ภาคตะวันออก รัสเซียพยายามรุกคืบมาทางแนวแม่น้ำออสคิว แต่ยังไม่สามารถทะลวงแนวป้องกันได้ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศเป็นอุปสรรค ขณะที่ฝ่ายยูเครนยังคงตั้งรับอย่างเหนียวแน่น ที่โดเนส ยูเครนสามารถตีโต้กลับและยึดพื้นที่บางส่วนคืนได้ใกล้เมืองโทเรส พร้อมกันนั้นยังสามารถทำลายรถถัง T-80BVM ของรัสเซียไปได้อีกหนึ่งคัน ขยับมาที่ซาปอริเชีย ความพยายามของรัสเซียในการข้ามแม่น้ำดนีโปร ถูกยูเครนผลักดันกลับไปได้สำเร็จ โดยมีรายงานว่าทหารรัสเซียบางส่วนถึงขั้นยอมจำนน นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่คลิปโดรน FPV ของยูเครนไล่ล่ารถขนส่งของรัสเซีย โดยโดรนตัวแรกพลาดเป้า แต่โดรนตัวที่ 2 โจมตีสำเร็จและปิดบัญชีเป้าหมายลงได้ ถือเป็นภาพที่สะท้อนถึงการพัฒนายุทธวิธีการใช้โดรนของยูเครนอย่างต่อเนื่อง
ต่อมาเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันต่อ ในพื้นที่ซาปอริเซีย กองทัพรัสเซีย พยายามฝ่าแนวป้องกันของยูเครน โดยใช้รถถังเต่างอย อย่างไรก็ตาม กองพัน UAS ที่ 423 ของยูเครน ก็สามารถทำลายรถถัง และหยุดยั้งการโจมตีของรัสเซียได้สำเร็จ ซึ่งเหตุการณ์นี้กองกำลังรัสเซียได้นำรถถังเต่างอย ที่หุ้มด้วยแผ่นโลหะหลายชั้น มาใช้เพื่อป้องกันโดรน FPV ของยูเครน แต่ทัศนวิสัยของรถถังนั้นกลับแย่มาก มีรายงานว่ารถถังคันดังกล่าว ได้แล่นไปตกหลุมบนถนนขนาดใหญ่ ก่อนที่จะโจมตี กองพัน UAS ที่ 423 ยูเครนได้ใช้โดรนตรวจการ และทำการโจมตีด้วยโดรนแบบ FPV เพื่อทำลายรถถัง กองกำลังยูเครนยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง โดยใช้ปืนใหญ่สนาม โดรน และจรวดต่อต้านรถถัง เพื่อทำลายการรุกของรัสเซีย ความล้มเหลวของรถถังเตางอยนั้น เน้นให้เห็นว่าการติดเกราะมากเกินไปอาจส่งผลเสียได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสงครามเต็มไปด้วยโดรนที่บินว่อนอยู่เต็มท้องฟ้าแบบนี้ นอกจากนี้ในแนวหน้า เรายังพบว่าโดรนตรวจการของยูเครน ได้สะกดรอยตามระบบจรวดลายลำกล้องแบบ BM-21 ของรัสเซีย ที่เข้ามาทำการยิงใส่แนวตั้งรับของยูเครน หลังจากนั้นพวกมันก็ไม่รอดครับ ถูกยูเครนส่งโดรนแบบ FPV เข้าไปทำลายจนได้ และอีกหนึ่งเหตุการณ์ พบว่าโดรนแบบซาร่าแลนเซตของรัสเซีย ที่บินวนคอยค้นหาเป้าหมาย อย่างรถถังหรือว่าปืนใหญ่สนามของยูเครน แต่ว่าในที่สุดก็ถูกโดรนอินเตอร์เซปของยูเครนสอยร่วงลงมาได้เช่นกันครับ สำหรับซาร่าแลนเซตคือโดรนกามิกาเซ่ที่รัสเซียสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานได้ทั้งภารกิจลาดตระเวน และภารกิจโจมตี โดยมันจะบินพุ่งเข้าใส่เป้าหมาย แล้วระเบิดตัวเอง ถือเป็นอาวุธราคาถูก แต่ใช้งานได้จริง จุดเด่นของมันคือ เบา คล่องตัว พกพาง่าย และเล็งเป้าหมายได้ค่อนข้างแม่น จากกล้องที่ติดมากับตัวโดรน ระยะบินอยู่ราว 40-70 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรทุกหัวรบได้ราว 3-5 กิโลกรัม แม้จะไม่ใช่อาวุธที่แรงเท่าขีปนาวุธ แต่ก็เพียงพอที่จะทำลายอาวุธราคาแพงของฝ่ายตรงข้ามได้ เช่น รถถัง ปืนใหญ่ หรือแม้แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ อย่างไรก็ตาม ข้อจำกัดของมันคือ พลังทำลายไม่สูงนัก และถ้าเจอกับระบบต่อต้านโดรน หรือติดสัญญาณรบกวนหนัก ก็อาจถูกสอยร่วงได้ง่ายเช่นกัน
ส่วนข่าวสุดท้ายของวันนี้ หน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครน ได้กล่าวว่าสามารถโจมตีระบบเรดาร์แบบ 916E ของรัสเซีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ไทอัมในพื้นที่ไครเมียได้สำเร็จเมื่อคืนวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้หน่วยงานดังกล่าวระบุเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมว่า เป็นชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง บนคาบสมุทรแห่งนี้ เราทำให้รัสเซียตาบอด การโจมตีครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีครั้งล่าสุด ในการโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่ส่วนประกอบของระบบ S-400 ไทอัม การโจมตีอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศในไครเมีย ส่งผลให้ระบบเรดาร์และส่วนประกอบอื่น ๆ ของระบบได้รับความเสียหาย ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 รุ่นใหม่ของรัสเซีย คาดว่าจะมีราคาประมาณ 1.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ระบบนี้สามารถสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศได้หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธร่อน ไปจนถึงโดรนและอากาศยานรบ ก่อนหน้านี้ยูเครนเคยโจมตีระบบเรดาร์ S-400 ของรัสเซียในไครเมีย และในภูมิภาคต่างๆของรัสเซีย รวมถึงเขตเบลโกรด ซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้ว นอกจากนี้ HUR ยังอ้างว่า สามารถประสบความสำเร็จในการโจมตีเรือติดขีปนาวุธขนาดเล็กคลาสบูยาน M ของรัสเซียนอกชายฝั่งไครเมีย เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมอีกด้วย โดยอ้างว่าเรือลำดังกล่าว ถูกบังคับให้ล่าถอยหลังจากการโจมตีครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับแอดมินขออนุญาตใช้เสียง AI ไปก่อนนะครับคุณผู้ชมในช่วงนี้เนาะเพราะว่าแอดมินก็ไม่ค่อยสบายครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ